สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเมื่อวานนะครับเราก็กำลังค้างกันเลยเสี่ยวเยี่ยนของเราเหมือนจะพลาดท่าแต่เรียกได้ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะพลาดท่ายาวๆกันเลยนะครับเราต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับตอนนี้แต่ถ้าจะให้เดานะครับยังไงก็คงรอดอยู่แล้วครับเพราะว่ามีแบ็คอย่างเสี่ยวยี่เซียนอยู่แล้วเนาะแต่เรื่องราวจริงๆมันจะเป็นยังไงเนาะเราก็มาติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่ากับตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเอ้ยเจ็ดสิบเก้าแล้วนี่หว่าจำผิดครับโทษทีครับพอดีว่าทำหลายตอนเกินก็เลยลืมไปว่าเออตอนนี้กำลังอยู่ที่ตอนนี้เท่าไหร่กันเพราะงั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับกับศึกชิงเสี่ยวเยี่ยนนะครับสงคงสงครามเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องบางหน้าครับจริงๆแล้วการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือการชิงเสี่ยวเยี่ยนระหว่างเมดูซ่าแล้วก็เสี่ยวยี่เซียนนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับเสี่ยวเยี่ยนข้าจะให้เจ้าลิ้มรสความเจ็บปวดที่เหมือนกับตายทั้งเป็นให้เอง เสี่ยวเยี่ยนอย่าให้โหลเถียนทำไมเจ้าถึงสกปรกเช่นนี้ อะไรนะ ฮ่าฮ่าคิดหรือว่าข้าผู้นี้จะตกหลุมกับดักของเจ้าสองสามครั้งผู้นำนิกายมักไม่แสดงท่าทีที่แท้จริงออกมาให้เห็นง่ายๆหรอกนะที่ข้าเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าข้าใช้เวลาเตรียมของขวัญให้เจ้าอยู่ต่างหากเล่าเจ้าเจ้านี่เจ้าแกล้งสลบไปกันเหรอแย่แล้วสิเจ้าเสี่ยวเยี่ยนมันใช้ท่านั้นอีกแล้วทุกคนรีบไปหลบแล้วเข้า เออ ตั้งแต่เจ้าหนูนั่นเลื่อนขั้นเป็นระดับจักรพรรดิมันชักจะเก่งขึ้นทุกทีเลยแฮะ อย่าเพิ่งดีใจไปผลกระทบท่านั้นเจ้านั่นก็โดนเหมือนกันไอ้เจ้าบ้านั่นมันใช้พลังทั้งหมดในการใช้ท่าเพลิงของมันจนทำให้มันได้รับบาดเจ็บจนขยับร่างกายไปไหนไม่ได้แล้วด้วยโธ่เว้ยนี่เราไม่ไหวแล้วอย่างนั้นเหรอเสี่ยวเยี่ยน ฮิตสวรรค์นี่เจ้าน้อยอย่าเอามือของเจ้าแม้แต่ปลายเล็บมาแตะผู้ชายของข้านะผู้ชายของเจ้าผู้ชายของเจ้างั้นเหรอมันหมายความว่าเจ้าเป็นคนรับใช้อ่ะแค่คนรับใช้อย่าคิดอย่างอื่นไปไกลนะแม้แม้ก็เห็นเจ้าพูดขึ้นมาข้าก็เลยสงสัยเฉยๆมันเป็นไปได้ยังไงกันข้าผู้นี้แพ้พลังแค่ระดับจักรพรรดิขั้นต้นงั้นเหรอพันธมิตรแห่งเสี่ยวจงเจริญอาณาจักรเจียหมาจะไม่แพ้ใครอีกแล้วหยานโหลเถียนแพ้แล้วพวกเขาแพ้เราแล้วในที่สุดฝันแห่งความเจ็บปวดก็ออกไปจากเจียหมาสักที การต่อสู้นี้ก็ได้รู้ผลแล้วนี่ พวกเจ้าก็น่าจะรู้ถึงประสิทธิภาพ ไปซะสิ ออกไปซะ อย่าเพิ่งดีใจไป ข้าคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าเจ้าจะอยู่หรือจะมีชีวิตต่อไป มันเป็นเรื่องง่ายมากที่ข้าจะตัดสินใจ ข้าจะให้เจ้ามีความสุขได้แค่นาทีนี้เท่านั้นแหละ ระวังนะ ไม่นะ เสี่ยวเยี่ยนอ่ะว่าแล้วเชียวเลือดของนางมีพิษที่พิเศษอยู่ ทำไมเจ้าถึงได้ เจ้าพิษสวรรค์จะมอบยาแก้พิษให้ดีๆ หรือจะทำให้ข้าต้องบังคับเจ้า เพื่อนางแล้วเจ้ายอมแม้แต่จะสละชีวิตตัวเองเลยอย่างนั้นเหรอ เสี่ยวยี่เซียนนั่นเจ้า เสี่ยวยี่เซียนงั้นเหรอ อ่า มันนานแล้วสินะที่ไม่มีใครมาเรียกชื่อนั้น เหล่าผู้คนมักจำแต่ชื่อของผู้ที่นำความตายมาให้ ครอบครัวเอ๋ย เพื่อนฝูงเอ๋ย ทุกๆคนล้วนแล้วต้องตาย และตอนนี้เจ้าก็เป็นอีกคนที่ต้องมาตายเพราะฝีมือของข้า ตั้งแต่ตอนนั้นผู้คนก็ได้หวาดกลัวข้า เอาล่ะ เจ้าและเพื่อนฝูงของเจ้ายอมตายไปด้วยกันเถอะนะ ข้าจะทำให้โลกนี้ตกไปอยู่ในความสิ้นหวังและทำลายมันซะ แย่แล้วสิ นางกำลังทำตัวเองให้กลายเป็นพิษโดยการใช้พลังปราณ ถ้าเธอใช้แล้วก็พลังนั้นแม้แต่เมืองนี้และเมืองอื่นๆ ก็คงต้องถูกทำลาย เสี่ยวยี่เซียนใจเย็นลงก่อนเถอะ มือเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ผ่านการนองเลือดมานับไม่ถ้วน เสี่ยวยี่เซียนที่เจ้าได้รู้จักนั้นตายไปแล้ว ตอนนี้นางคือผู้ใช้พิษฉายาพิษสวรรค์ เสี่ยวเยี่ยนข้าจะทำให้ทุกคนได้พบกับจุดจบแบบเดียวกับที่ข้ากำลังจะทำกับเจ้า พวกเราคงกลับไปเป็นดั่งเหมือนอดีตไม่ได้อีกแล้ว เสี่ยวยี่เซียนอย่านะ นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนต้องมาตายด้วยกัน อ้าใครก็ได้ช่วยพวกเราทีอ๋ออาการมันเป็นพิษด้วย นางผู้หญิงคนนี้มันบ้าไปแล้ว เราควรจะฆ่านางซะ เพราะทุกคนกำลังจะตาย ไม่อย่านะ เอาคนอื่นหนีไปก่อนและทิ้งไว้ให้ข้าจัดการเอง นี่เจ้า ข้าจะลองหาหนทางที่จะหยุดนางดูให้ได้ เพราะว่านางเป็นเพื่อนคนสำคัญของข้าเหมือนกัน เฮ้ก็ดี หากเจ้าตายที่นี่แหละก็แม้แต่หลุมฝังศพจากข้าก็ไม่มีวัน เสี่ยวยี่เซียนได้โปรดใจเย็นลงก่อน พิษมันรุนแรงใช้เล่นเลยนะเนี่ยเพลิงสวรรค์ดอกโบสามเหล่ากระจัดพิษ เสี่ยวยี่เซียนได้สติได้แล้ว หยุดทำได้แล้วไม่อย่างนั้นเจ้าอาจจะตกไปอยู่ใต้ห้วงความคิดด้านลบได้นะ เสี่ยวเยี่ยนละรอข้าก่อนนะทุกๆอย่างและข้าจะตามเจ้าไป อ่ะอ่ะช่วยข้าด้วยท่านพิษสวรรค์ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย กลับมามีสติได้แล้ว ฮะเสี่ยวเยี่ยนเสี่ยวเยี่ยนนี่เจ้ายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน เจ้านี่จริงๆเลยทำไมถึงได้ทำหน้าแบบนั้น ตอนเห็นหน้าข้ากันนะ ไม่ใช่ซะหน่อยอะนั่น ไม่ต้องเป็นห่วงไป นี่เจ้าสามารถชำระล้างพิษของข้าด้วยเปลวเพลิงของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ทุกพิษของเจ้าข้าสามารถกำจัดมันได้ เพราะว่าข้ามีสารต้านพิษราวๆพันกว่าพิษได้ เสี่ยวเยี่ยน ข้า ถ้าเกิดว่าข้ายังมีชีวิตอยู่ต่อไปข้าอาจจะกลับมาทำแบบเดิมก็ได้นะ ทั้งอาณาจักรเจียหมาและพันธมิตรของเจ้าตระกูลของเจ้า พวกเขาก็อาจจะโดนพิษของข้าเข้าสักวัน ถ้าเจ้าไม่อยากให้เรื่องราวเป็นแบบนั้น ทางที่ดีฆ่าข้าเสียเถอะ เสี่ยวยี่เซียน ได้โปรดอย่าเรียกข้าว่าเสี่ยวยี่เซียนอีกเลย บัดนี้ข้าไม่ใช่ใครอื่นนอกเสียจากพญาพิษสวรรค์พวกเราทั้งหมดถอย โหใช่เล่นเลยนะเนี่ยไอ้หนูถึงขนาดรักษาความสัมพันธ์ด้วยการเสี่ยงชีวิตเข้าไปพูดคุยแบบนั้น สุดท้ายนางก็ล่าถอยได้สักที เทพแห่งสงครามได้กล่าวไว้ว่าการไม่รู้จักระวังในความรักมักเป็นจุดจบของความพ่ายแพ้ ถือว่าใช่เล่นเลยนะเนี่ยนายน้อยเสี่ยวเยี่ยน ฮ่าฮ่าเออ นี่ท่านพูดเรื่องอะไรกันครับเนี่ย ฮะพ่อมัวแต่อ่อยเสน่ห์ใส่คนรักเก่าแบบนั้น แสดงว่าที่เธอมาสนามรบก็เพื่อต้องการมาหาเจ้าอย่างนั้นสินะไร้ยางอายเสียจริงๆพูดบ้าอะไรกันเนี่ย นี่ข้าก็เพิ่งคุยกับนางมาเท่านั้นเอง และเจ้าราชินีช่วยหยุดคิดเรื่องพิลึกกึกกือพันนั้นทีจะได้ไหมฮะ เจ้ามาที่นี่จริงๆด้วยสินะ ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ บอกทีได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกัน หลังจากการตายของผู้ที่เคยช่วยข้าเอาไว้ครั้งหนึ่ง ก็ช่วยข้าได้เข้าใจว่าการที่ข้ามีพิษร้ายแรงมากอยู่ในตัว และการที่ข้าต้องอยู่ใกล้คนอื่น จะทำให้คนอื่นบาดเจ็บเพราะข้าไปด้วย เพียงเพราะข้ามีพิษในที่สุดข้าก็ได้ฉายานางพญาพิษสวรรค์ และข้าก็เริ่มถลายลึกลงไปทุกที ข้าได้ทิ้งนางเสี่ยวยี่เซียนคนนั้นไป และได้กลายเป็นนางพญาพิษสวรรค์อย่างเต็มตัวตอนนั้นร่างของข้าก็มีพิษครอบคลุมไปทั้งหมด และข้าก็ได้ตระหนักว่าเสี่ยวยี่เซียน ในขณะนั้นทักษะวิชาพิษของข้าก็ได้พัฒนามากขึ้นกว่าเก่า มันทำลายทุกสรรพสิ่งที่ข้าได้สัมผัส จนข้าไม่อาจจะควบคุมมันได้ในบางที ในตอนนั้นไม่ใช่แค่ทุกอย่างหายไปแค่อย่างเดียว มันได้ทำลายทุกๆอย่างที่อยู่ห่างเป็นกิโล ให้ย่อยสลายหายไปจนไร้ชีวิต ท่ามกลางความสิ้นหวังจนไร้หนทาง ก็ได้มีคนจากหอคอยวิญญาณได้ออกมาบอกว่าพิษของข้าเป็นพิษที่แสนจะวิเศษ ข้าได้เสนอหนทางที่จะช่วยควบคุมมันให้ง่ายๆ เพียงแค่การโจมตีอาณาจักรเจียหมาและยึดอาณาเขตทั้งหมดที่เจ้าเคยครอบครอง อะไรกันพ่อหอคอยวิญญาณอีกแล้ว ข้าน่ะไม่มีความคิดที่จะครอบครองอาณาเขตที่เจ้าเคยได้มาหรอกนะ และเจ้าก็เป็นผู้ที่เคยให้สติแก่ข้าทุกครั้ง ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ เจ้าก็ยังเป็นคนทำเช่นเคย ข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าข้าจะถอยกำลังออกไป และไม่โจมตีอาณาจักรเจียหมาอีก และหลังจากข้าหาที่สงบสงบได้เมื่อไหร่ ยามนั้นข้าจะปลิดชีพตัวเองทิ้งซะ ต่อไปนี้ข้าจะได้ไม่เป็นภาระใครอีก ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ ก็ สอง ตอนแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ถึง สิบ นาทีนะ แต่ก็ให้ สอง ตอนเหมือนเดิม ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าฉากพูดมันน้อยลงหน่อยแต่ฉากต่อสู้มันเยอะ ก็พี่จะเอาเวลาที่มันลดเหลือแค่ แปด นาที เก้า นาทีนี้ไปทำ sound ให้ละกันนะครับ ถือว่าหยวนๆกันไปละกัน หนึ่ง นาที สอง นาทีเนอะเรียกได้ว่าตอนนี้เมดูซ่ากับเสี่ยวยี่เซียนนะครับแย่งกันถึงเสี่ยวเยี่ยนกันมากเหลือเกินนะครับ ถ้าซุนเอ๋อรู้คงโดนฆ่าตายครับ ถ้ายังไงไว้เราลองมาต่อกันอีกทีใน part หน้านะครับ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ